นอยู่กันกับปอนเองนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเปิดตู้กันนั่นเองเนาะ คือไม่ได้เปิดมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ แล้วก็คือแบบนัดกับน้องๆว่าเออจะเปิดตู้จนจนมันก็ปาไปเดือนหนึ่งปะประมาณนั้นเนาะ นี่เนาะปอนก็ลงไปนะคะว่าจะเปิดตู้เนาะแล้วก็ลงคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เพราะว่าฉันต้องใช้เวลาตัดต่อด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยปอนอาจจะลงคลิปแบบเอ่อน้อยหน่อยนะคะ คือจริงๆก็ลงแหละนะ แต่ว่าอาจจะแบบปกติก็จะเป็นอาทิตย์ละสองคลิปใช่ไหมคะอันนี้อาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งคลิปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอโทษน้องๆด้วยนะคะ คือพอดีว่าติดเรียนมากๆเลยเนาะ ทุกคนก็น่าจะอยู่ในช่วงเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ ปอนก็เช่นกันเนาะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปดูตู้ของชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ก่อนอื่นปอนขอชี้แจงก่อนเนาะ ในคลิปที่ปอนจัดประกวดนะ ปอนพูดผิดไปนะคะ เป็น อ่า รางวัลมีเป็น ห้า แคทกับ สาม แคทใช่ไหม จริงๆมันเป็น wallet นะทุกคน คือปอนแบบพูดเบลอๆนะ วันนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่ารางวัลก็ส่งให้ทุกคนแล้วเนาะ ให้เป็น สาม วอน ห้า วอนนะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่น เพชรเนาะ ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้รับแอดรักพี่ปอนนะ ขอบคุณค่ะ ปอนรับแอดทุกคนแล้วเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ให้จาก อ๋อ โอเคค่ะ น้องลูกแก้วเนาะ ขอบคุณมากเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ เอาใจไป เอาใจมาให้ <laughs> ฝากถึงนางคูคีด้วยไหนบอกว่าจนกำ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ เห็นมีคอมเมนต์คุยกันอยู่เนาะ หนูส่งให้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เอฟ ซี พี่ปอนค่ะ ขอบคุณค่ะ อีโมจิน่ากลัวจุง <laughs> งบน้อยชอบตอนที่พี่ cover มากๆเลย ทำอีกเยอะๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ คือไม่นึกว่าจะมีคนดูด้วยนะ จริงๆแล้วว่าลงเพลงอะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะดูเป็นคลิปไลฟ์เพลงเนาะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ของเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆก็รักหมด ปลาทูเมืองไทยค่ะ รับแอดหน่อยรับแล้วเนาะ น้องแก้มนะคะ โอเค หิวไก่ทอด เอิ่ม คือตู้จดหมายดิฉันมีไว้ระบายอารมณ์ความหิวนะคะ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ ส่งครั้งแรกเลย ช่วงนี้ช็อก ช็อกเหรอ หึ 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 เอามือไปก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ให้นะคะ พี่ปอนรักที่สุด เดี๋ยววาดแฟนอาร์ตให้อีกนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนาะ รับแอดหน่อยนะคะ หนูติดตามพี่อยู่นะคะ นะคะ นะคะ ไม่ใช่นะคะ <laughs> บูลลี่แป๊บ โอเค เกตให้นะ เอฟ ซี พี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนาะ รับแอดหน่อยค่ะ รับแล้วเด้อ คือปอนตั้งของไว้ใน Wish นะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นชุดเซตชุดที่เป็นเพชรเนาะ แล้วน้องๆเห็นก็คือส่งมาให้กันน่ารักมากๆ วันนี้เราเหลือเงินเท่านี้แล้วอ่ะ เอ่อ เลยส่งให้ได้แค่นี้นะคะ ขอให้ชอบ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะ คือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องส่งก็ได้นะ ให้ค่ะ จากแก้มคนในจีนะคะ ขอบคุณค่ะน้องแก้ม น้องแก้มหรือเพื่อนแก้มหรือพี่แก้ม ไม่รู้ค่ะ <laughs> จากแก้มคนในจี ขอบคุณค่ะแก้ม อู้ อ๋อ เอาไปกิน ห้าห้า หวังว่าคงจะไม่มีใครส่งซ้ำนะ คลิคลิรอดูคลิปเสมอ จวบจวบ รสชาติอร่อยเปล่า เดี๋ยวจะไปกินนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของพุดดิ้งเนาะ ปอนจำได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พุดดิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอแคปแป๊บ โอเค ขอบคุณค่ะ จึ๊บ โอเค ต่อไปนะคะ ให้ค่ะพี่ปอนถึงแม้ว่าจะไม่แพงแต่ก็ให้ด้วยใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ คือให้ด้วยใจเนี่ย ขอใจเลยได้ไหมคะ <laughs> มียังอ่ะ เห็นใส่ในวิทย์ยังไม่มีนะคะ ขอบคุณมากเลยเนาะ ตอทอพุดดิ้ง อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ตอทอพุดดิ้งอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหมใส่ใจเขินนะ <laughs> หนูติดตามพี่ตลอดเลยนะคะ พี่ปอนขอบคุณค่ะ คือแบบทุกคนคะ นักข่านี่ตบนะ <laughs> หยอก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 ไม่เป็นไร พี่ปอนสู้ๆนะคะ ทำคลิปเปิดของขวัญละก็รับแอดหนูด้วยนะ สู้ๆขอให้ หนึ่งพัน ซับเร็วๆ รับแล้วนะคะ โอเคขอบคุณเนาะ เขาไปได้หัวพวกนี้มาจากไหนกันเนาะ โอเคขอบคุณค่ะ ได้ชุดน้องแมวแล้ว ให้ครับ ไม่รู้ว่ามียังปอลอเอา เดี๋ยวนะ เอาลงคลิปด้วย โอเคค่ะ เอาสาลงคลิปด้วย อ๋อชื่อใช่ไหม ขอโทษนะ <laughs> รักนะคะ ติดตามมานานมากๆ รวมๆก็เกือบสามปี สิ่งที่ทำให้ชอบช่องนี้ก็เพราะว่าเสียงพี่ปอนละมุน ขอบคุณครับ โอ้ เขินจุงเลย <laughs> ให้ค่ะ เห็นพี่ลงไว้ในของที่อยากได้ ขอบคุณค่ะ เนี่ยเห็นไหม ทุกคนใส่ใจรายละเอียดอะ ซึ้ง พี่ปอนหนู เอฟ ซี พี่นะคะ รับแอดหน่อยนะ รับแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้ครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะคะ พี่ปอนส่งให้ค่ะ ฝากติดตามช่องหนูด้วยนะคะ หนูชื่อช่อง Line Play นะคะ โอเค ทุกคนฝากติดตามด้วยนะ ต่อไปนะคะ พี่ปอนหวังว่าจะได้อยู่ในคลิปนะ พี่นะ โอเคค่ะ <laughs> เอฟ ซี นะ รับแอดหนูด้วยนะ งบน้อยมาก ขอโทษทีงับ ไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่ในคลิปทุกคนเนาะ คือจริงๆมันมีของคนนึงที่ไม่ได้อยู่ในคลิป ปอนขอโทษนะ อันนั้นปอนไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเนาะ แต่งงานกับหนูซะ จงรักหนู ปิ้วปิ้ว โอ้โห ปิ้ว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  <laughs> เอาหัวใจไป ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนาะ ให้นะคะเจ๊ ในไดขายอวตารฝากไปซื้อด้วยนะ ลดได้ แค่อยากออกคลิปไปซื้อด้วยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ อวตารนะคะ ไปค่ะ ไปจ้า ไปปิด <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเค ต่อไปเนาะ รักพี่นะคะ อาจจะไม่ได้ส่งตัวหลักนะ เพชรไม่พอ เอาชุดนี้ไปก่อนนะ พอดีไม่มีเพชรอีอีเลิฟปอน ขอบคุณค่ะ ชุดน่ารักมากเลย แต่ละคนให้คือแบบ เอาเค้กไปกินนะคะพี่ปอน พี่ปอนสวยและน่ารักมากๆ จวบจวบ อุ้ย อุ้ย <laughs> ร้านนะ รักมากๆ รักมากๆ ซ้ำ กลัวซ้ำมาก เอาจริง ห้าห้า ซ้ำเดี๋ยวปอนจะน้อยใจ รักนะคะ เต้าปอน ขอบคุณค่ะ ไม่ซ้ำนะ คือแบบน่ารักมากเลยแก ขอบคุณมากเลยนะคะ คือคนที่ชนะประกวดฉันใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะ เขินอะ อืม โอ้ <laughs> รักปอนหลงปอน คงไม่ซ้ำนะ จากนัดคนสวย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลย อุ๊ย ให้ทั้งตัวทอทั้งตัวหลักเลย งบน้อยแต่รักมากๆนะ ขอบคุณค่ะไอ้เต้า ต่อไปเนาะ ดีฮับ ของจุกจิกงบมีเยอะแหละ แต่จะหมดแล้ว เอฟ ซี เอ้ากำ งบมีเยอะแหละ แต่จะหมดแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห แต่ละคน อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ให้ครับ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี คนนึง ไม่รู้ว่าพี่ปอนจะมีหรือยังครับ คือมีเมื่อกี้ค่ะ เพิ่งมีเมื่อกี้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่า อืม ดีค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปอนก็เอาใส่อยู่แล้วเนาะ ต่อให้ซ้ำไม่ซ้ำนะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ หมีคนดี ต่อไปนะคะ รับแอดหน่อยค่ะ พี่ปอนงบน้อยแต่ให้ด้วยใจ อันนี้น่าจะยังไม่ได้รับเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนาะ รักพี่ปอนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ให้ด้วยใจ ไว้มีเพชรค่อยส่ง แฮชแท็ก ดาวดวงน้อย ขอบคุณค่ะ ส่งใจเป๊บ จึ๊บ ขอบคุณนะคะ คือหลายๆคนจะส่งมาพร้อมกับข้อความ อ่า อะไรนะ จะเป็นของเล็กน้อยแต่ก็ให้ด้วยใจ จริงๆทุกคนแคปชั่นมาก็ได้นะ ฉันอยากอ่านมากเลยนะคะ โอเค ส่งครั้งที่สองแล้ว หวังว่าจะชอบนะ ขอบคุณมากเลย อยากได้หัวฟุตบอลมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีชุดกับรองเท้า แย่ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะพี่ปอน เขา เค เอฟ ซี เด้อ ฝากแคปใจให้หน่อย ให้เขาหน่อย โอเค อ่า โอเค ค่ะ แคปใช่ไหม โอเค ส่งใจ อ่ะ โอเคค่ะ <laughs> เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็ดหลับเนาะ หมดเร็ว ไปกัน ไปกัน มามามาโห วันนี้ได้ของเยอะมากเลย ดูจี มีแต่ของใหม่ๆอะแก โอ้โห เดี๋ยวถอดให้ดูนะทุกคน ดูดูดู อันนี้คือปอนก็ใส่ไปแล้วนะ ใครที่ส่งอะไรมาปอนก็ใส่ทุกครั้งนะ อุ้ย ชุดนี้เพิ่งมีแหละ น่ารักจุง มีรองเท้านี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ วันนี้เรามีเซตชุดอะไรบ้างเนาะ วันนี้เรามีเจ้านี้แล้วจ้า มีรองเท้าไหม อันนี้น่าจะไม่มีรองเท้าเนาะ นี่มีเซตนี้เนาะ เดี๋ยวขอใส่ผมก่อนอุบาทมาก <laughs> นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็เป็นเซตนี้เนาะ ได้มา น่ารักมากเลย ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปอนด้วยนะคะ ก็ อุ๊ย หัวโล้น <laughs> ก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า